สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเล่าถึงพระศรีอริยเมตไตรค่ะ ในภาษาจีนเราเรียกว่า หมีเล่อผูซา เป็นพระมนุสิทธิ์โพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในภายหน้า เรื่องนี้คติฝ่ายเถรวาทและมหายานตรงกัน ถือว่ามีเพียงองค์เดียว กล่าวกันว่าพระองค์ประทับอยู่ณสวรรค์ชั้นดุสิต แดนสุขาวดีมณฑลพุทธเกษตร เดิมทีเดียวนับตั้งแต่พระพุทธศาสนาได้เริ่มแผ่ขยายเข้ามาในจีน ในสมัยราชวงศ์ฮั่น พศสามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง พศห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ที่นับถือศาสนา คือพุทธศาสนาในสมัยนั้น ก็ได้รับเอาคตินี้มาจากอินเดีย โดยชั้นเดิมเป็นที่นิยมบูชากันมาก ต่อมาประมาณ พศแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด อันเป็นช่วงที่เกิดความระส่ำระสายในจีน เป็นช่วงสามก๊กตอนปลาย จนมีความเชื่อกันว่าเป็นสมัยกรียุค และเป็นระยะแห่งความสิ้นสุดแห่งธรรม เป็นเหตุให้พุทธศาสนิกชนจีนตอนใต้ จีนตอนใต้คือแคว้นหวู ซุนกวน เป็นเจ้าปกครองนับถือพุทธศาสนา ต่างพากันเฝ้ารอคอยการเสด็จมาอุบัติของพระศรีอารยเมตไตร เพื่อชำระพระธรรมให้สะอาดหมดจด โดยรูปเคารพที่ค้นพบทั้งที่ยุนกางและลุงเมน มักเป็นรูปวีรบุรุษขนาดใหญ่ ต่อมาประมาณพศหนึ่งพันยี่สิบเอ็ด การบูชาดังกล่าวได้ผ่อนคลายลง โดย อิทธิพลลัทธิสุขาวดี คือการบูชาพระอมิตาพุทธเจ้า และพระอวโลกิเตศวรเข้ามาแทนที่ รูปเคารพขององค์พระศรีอารยเมตไตรกลับมาปรากฏเป็นหลักฐานอีกครั้ง ในสมัยราชวงศ์ซ่ง พศหนึ่งพันห้าร้อยสาม ถึง พศหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า รูปเคารพซึ่งพบในชั้นหลังนี้ได้กลายมาเป็นต้นแบบของรูปเคารพในปัจจุบัน ด้วยกล่าวคือเป็นรูปหลวงพ่ออ้วนพุงพลุ้ย หัวเราะอย่างร่าเริง ยิ้มอย่างอารมณ์ดี มีย่ามป่านและสร้อยประคำ เหตุที่รูปเคารพของพระศรีอารยเมตไตรได้กลับมา เป็นรูปหลวงพ่ออ้วนมีเรื่องเล่าต่อๆมาว่า ในช่วงประมาณพศหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีภิกษุชาวเมือง เช่อเจียงเป็นผู้มีความสามารถในการพยากรณ์อากาศ กล่าวคือ หากพบเห็นท่านใส่รองเท้าแตะเปียก วิ่งหาที่กำบังแปลว่าวันนั้นจะมีอากาศดี ด้วยความสามารถดังกล่าวประกอบกับมีคนพบเห็นตาที่สามบนแผ่นหลังของท่านขณะท่านอาบน้ำในแม่น้ำจึงมีผู้เลื่อมใสเชื่อว่าท่านจะเป็นผู้ที่มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภายหน้า จึงเอารูปท่านมาเป็นต้นแบบของการสร้างรูปเคารพ และถือเป็นแบบอย่างต่อมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนเรื่องย่ามป่านก็เล่ากันว่า ท่านใช้เก็บสิ่งของต่างๆที่มีผู้ถวาย และบรรดาเด็กๆจะห้อมล้อมท่านเพื่อขอดูของในย่ามเสมอ ซึ่งท่านก็มีใจที่จะหยิบของต่างๆเหล่านั้นออกมาจากย่ามให้เด็กๆดูจนหมดสิ้น ในเรื่องรูปเคารพที่เปลี่ยนแปลงนี้ แสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดของคนจีนที่รู้ประยุกต์ในการรับมาใช้ให้เป็นแบบฉบับตามขนบธรรมเนียมของตน กล่าวคือ จีนมีพลเมืองมาก การจะมีกินจนอ้วนพรุย พุงพรุยได้ถือ เท่ากับว่าเป็นคนร่ำรวยมีจะกิน ซึ่งเป็นความปรารถนาของมนุษย์ทุกชาติ ทุกภาษา และการที่ยิ้มกว้างแสดงถึงอารมณ์แจ่มใสดี มีเมตตากรุณา ส่วนการมีเด็กห้อมล้อมก็เป็นคติของของขงจื้อที่มีลูกหลานห้อมล้อมอันหมายถึงความสุขในครอบครัวนั่นเอง ดังนั้นการบูชารูปเคารพนี้จึงมิเพียงแต่ถือคติตามศาสนากล่าวเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนสติให้ระลึกถึงความปรารถนาในชีวิตด้วย พิธีเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติพระศรีอารยเมตไตร จัดขึ้นในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งตามปฏิทินจันทรคติจีน สำหรับคลิปนี้ คลิปของพระศรีอารยเมตไตรได้จบลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ